สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพฤษภประจำวันที่ 30 สิงหาคมถึงวันที่ 5 กันยายน 2564 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวพฤษภนะคะ อาจจะมีเรื่องของการปลดปล่อยนะคะ เรื่องของความสบายผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ พยายามทำตัวเองให้ร่าเริง หาเรื่องสนุกสนุกทำนะคะ บางคนก็จะมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ ชีพจรลงเท้านะคะ เดินทางแล้วได้โชคได้ทรัพย์แบบนั้นนะคะ ภาพรวมนะคะ คุณก็จะมีความร่าเริงแล้วก็สดใสมากขึ้น ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่อยากทำอะไรสบายๆ ไม่อยากเครียด ไม่อยากคิดมากนะคะ ในเรื่องของการทำงานบางคนอาจจะมีเกณฑ์ให้เบื่อตำแหน่งหรือการงานที่ทำอยู่ อาจจะมีการเตรียมมองหางานใหม่สมัครงานที่ใหม่นะคะ ทั้งนี้ถ้าเป็นงานที่ต้องเดินทางไปด้วยทำงานไปด้วยนะคะ ก็ถือว่าถูกโฉลก ธุรกิจที่ทำอยู่อาจจะได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ หรือว่ามีเกณฑ์จับธุรกิจใหม่ๆนะคะ แล้วก็ขยายสาขาหรือว่าแตก เรื่องของธุรกิจออกไปให้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เรื่องของการเงินนะคะ สัปดาห์นี้มีรายรับรายจ่ายเข้าออกค่อนข้างมากนะคะ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายเพราะการเดินทางนะคะ ค่าใช้จ่ายตามอารมณ์ ซื้อของที่อยากได้นะคะ หรือว่ามีเหตุให้ ใช้จ่ายเพราะเรื่องจำเป็นเรื่องส่วนตัวจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเก็บออมให้ดีนะคะสำหรับชาวพฤษภในสัปดาห์นี้ค่ะ เรื่องของสุขภาพนะคะ ระวังเรื่องของระบบเลือด ระบบไหลเวียนต่างๆนะคะ หรือพลัดตกหกล้ม หรือว่าประมาทนะคะ เจ็บเนื้อเจ็บตัวได้ง่ายแบบนั้นนะคะ คนโสดนะคะ สัปดาห์นี้ก็มีเกณฑ์นะคะ ใครที่มีคนคุยอยู่นะคะ ก็สามารถเปิดตัวเปิดใจลองคบ ลองคุยได้เลยนะคะ มีโอกาสที่จะสละโสดสูงนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ อาจจะรักอิสระ ช่วงนี้อาจจะอยากเดินทางท่องเที่ยวร่วมกัน หรือว่าอาจจะมี เหตุให้ทะเลาะกัน หรือว่าขัดแย้งกันน้อยลงนะคะ ต่างฝ่ายอาจจะรักอิสระนะคะ ชอบที่จะมีเวลาส่วนตัวนะคะ แล้วก็เชื่อใน ความสันโดษของแต่ละคนนะคะ ก็เหมือนกับเข้าอกเข้าใจกันนะคะ พูดกันน้อยลง แต่ก็เข้าใจกันมากขึ้นแบบนั้นค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ